สำหรับใครที่ใช้เครื่องสมาร์ทโฟนหัวเว่ยแล้วนะครับแล้วมีปัญหาหลังจากที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์มารู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันร้อนเร็วเข้าแอปบางแอปรู้สึกมันร้อนหรือว่าเข้ากล้องมันร้อนเร็วอะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำว่าให้ลองทำการล้าง cache ของตัวเครื่องก่อนนะครับโดยวิธีการล้าง cache ตัวเครื่องทำยังไงบ้างนะครับขั้นตอนที่หนึ่งให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับกดปิดเครื่องเลยนะฮะ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับแล้วก็กดปิดเครื่อง นะครับเอาอีกทีนึงนะครับกด power ค้างไว้ ค้างไว้เลยยาวๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นตัว ที่เป็นคำสั่งของ เอ ไอ ก่อนนะครับผู้ช่วยเสียงก่อนนะครับหลังจากปิดเครื่องสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดปุ่ม power หรือว่าเปิดปิดเครื่องนะครับพร้อมกับเพิ่มเสียงนะครับค้างไว้พร้อมกันนะครับย้ำนะปุ่มเปิดปิดเครื่องกับเพิ่มเสียงค้างไว้พร้อมกันสองปุ่มนะครับ กดสองปุ่มนี้นะ กดพร้อมกันเลยนะครับ ค้างไว้นะครับจนขึ้นโลโก้หัวเว่ยที่หน้าจอนะครับมันจะสั่นตึ๊ดหนึ่งนะครับพอขึ้นโลโก้หัวเว่ยที่หน้าจอให้เราปล่อยปุ่ม power หรือว่าเปิดปิดเครื่องเลยแล้วก็ค้างที่ปุ่มเพิ่มเสียงไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาทีแล้วก็ปล่อย หลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับให้เราใช้เพิ่มเสียงลดเสียงแทนการเลื่อนปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือว่า power แทนการตกลงนะครับเราเลื่อนมาที่หัวข้อ clear data กดเปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งแทนการตกลงแล้วเลือกคำว่า Wipe Cache Partition นะครับเลื่อนไปนะครับกด ปุ่มเปิดปิดเครื่องแทนการตกลงแล้วก็รอสักครู่หนึ่งอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเสร็จให้เรากด back กลับมานะครับแล้วก็ restart แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหารู้สึกว่าเครื่องแปลกๆไปอืดๆช้าๆหน่วงๆนะครับหรือว่าหลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์แนะนำว่าให้ทำการล้าง cache ดูนะครับจะช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับลองไปทำดูกันนะครับ